Active Scene Break 16
ทำเป็นเล่นเวลานี้คนดู23คนเลย
อาร์เซนอลข้าพเจ้า เนทวิลล่า ไบรตันกำพล
ไม่แต่สมัยก่อนมัน
พี่ลงกฎเบอร์ลี่ เติ้ลเชลซีนัทภพพาเลส วัชระเอเวอร์ตัน ชานรงค์ฟูแฮมลียูจีน พลชัยมิเลสเตอร์ ลิเวอร์พูลธนการ แบงค์ซิตี้ บอสแมนยู บูมนิวคาสเซิล ดีน เชฟฟิลด์นัทภพเซาธนสรสเปอร์ส พุทธิเพอร์ทิพงศ์เวสต์แฮม ไม่ใช่ เวสต์บรอม เวสต์แฮมบัญญัติ แล้วก็พี่แบงค์
เริ่มรวนเริ่มรวน
วูฟ
ใจกูเริ่มรวนแล้ว
วูฟ ช้อยส์ก่อนเลย ช่วงนี้ติดใจช้อยส์
ของมันดีจริง แต่กูจะพูดแต่กูเหลือแค่กล่องนี้มูลค่าของทองคำ
ว่า
8 คาร์ด
อ๋อเลดี้ ผมจบแล้วโอเอ็กเพื่อน
อองรีมาฟรี
เอาเปิดแล้วเหรอ
เขาเริ่มล้าอีกไหม
ไม่บลาสเราคงฟุกอ่ะเมีย ไม่บลาสตอนนี้ไทเกอร์ก็ไม่มา ริชาร์ลิสันเบสเบิร์กไวน์ซิลเวอร์แคสเปอร์ชไมเคิล ซิลเวอร์ ไฟเวิร์กส์เอเดสัน
เชลซีป่ะ
ทิลเลนส์เลสเตอร์ ทับ29
มาเป็นเลสเตอร์สีน้ำเงินเป็นเลสเตอร์
20/29อันนั้นเก็บ อันนี้สลีป อันนี้ลายเซ็น แดเนียลเจมส์บังอะไรอยู่วะ อู้สวยเนี่ย
โอ้ย
ดีเจมสวยไว้ไปนี้
สวย ฟ้าว่ะ
ทางไหนวะเนี่ย ทางไหนวะเนี่ย
ตรงสีแดง
ม่วงวะผมว่าไม่แดง อะไรวะ
เดวิดซีแมน
อาร์เซนอลป่ะ
ใช่
อุ้ย
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผม
นี่ครับ แล้วไปสองกล่องแรกตลอดเลยครับ
โอ้โหพี่แม่ง
ไม่เอา
พีอีกแล้วอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาพอใช่ไหมฮะ
แลกกับ silver
หรือว่าอะไร
เมาส์ไง
เมาส์
ไหนทำเป็น silver ไหนครับพี่
เฮ้ย
แต่นี่สวย หรือว่าเป็นรถทอมเต้
อันนี้ sleeve
เอาด้านซีรีส์อย่างเดียวครับ
ที่เป็นกรีนวูดโคตรสวยเลยบอกเลย
กล่องแรกนี่ต้องเป็นอาร์เซนอลตลอดนะอาร์เซน
พี่บุญบอกรับครับ พี่บุญผมมีทั้งเวล่าทั้งซีแมนอ่ะ สองใบผมขายให้บุญแบบราคากันเองเลยพี่ขอสัก 4,500 จะเอาจริงนะตอนแรกเห็นใน eBay เนี่ยดูว่าใบนี้แม่งโคตรอีเดียตแต่ว่าของจริงแม่งสวยว่ะ วันเนี้ย นะ
เจมเนี่ย
ไอสีที่มันเป็นลุ้งๆอย่างเงี้ยนะเจ๋งดีเนาะ
ไม่สีอย่างเงี้ย
สวย
ไม่น่าไปเอาแรดฟอร์ดบอสเลยว่ะ
แต่สีไม่เหมือนกันเนาะ
แยกการไม่เจอแรดฟอร์ดสักใบ
บ่ายแล้ว
ไม่เต้นอะไรสอบเลยเหรอ
ใช่ ไม่มีสักใบจริงอ่ะ
มันคงมีชื่อเรียกไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหม
แมนยูบอสก็ไม่มีเลยอ่ะ
ก็ใช่สิกูก็เจ็บอยู่เนี่ย
เจออาร์เซนอลบ้างไหม
จะตอกย้ำทำไมวะ
เจออาร์เซนอลบ้างไหม
แยกการไม่เจอเลยพี่อาร์เซนอลก็ไม่เจอเจอแต่พี่เล็ก
ต้องจะตอกย้ำมันเพื่ออะไรวะ
500 บาทครับเพื่อนไอพี่บุญบอกโคตรโหดเลย500 บาทเนี่ย
เจอบ่อยสุดนี่คือเลสเตอร์กับเวสต์บอมอ่ะ โคตรเยอะ
อะไรวิกเกอร์
เวทบอมอีกอะ
เรื่องอะไรมาครับ
อาจาย
เวทบอมแม่งเต็มเลย
ก็คือข้างหลังเนี่ยมัน insert ทุกอย่างอยู่ที่เราจะฟลุกได้อะไร
ใช่ใช่
เฟดริก คูยาเต้อันนั้นไม่ต้อง sleeve เลยเบนไวท์เดี๋ยวนี้นี่ให้ก็ได้
วาย
อู้จาโบเวน ทับ29
อือหือ
โอ้โห สวยนะ มินามิโนะ
เอาเรื่อง
ลิเวอร์วูด
แมนยูปิดที่อะไรกันเนี่ย
แฮร์รี่แม็กควาย
สีไม่ใช่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ม่วงๆแล้วอ่ะ
อุ้ย
มาร์ค
โอ้อาร์เซนอลอีกแล้วโอ้โหอาร์เซนอลตลอด
โอเวอร์มา
ไม่แซงคนอื่นเลย
พี่มีได้ครับ ยิ้มอันนี้ยิ้มได้อยู่
เฮียแม่งประมาณ50 ดอล
เอาอันนี้ยิ้มได้อยู่พี่
โอ้โหพี่เลยจะต่อไปพี่คุ้มแล้ว
ดีกว่าซีแมนปะวะ
อันนี้50เองเหรอ
ไม่รู้พี่
อุ้ยผมว่าได้เกิน
เกิน
ร้อยไหมร้อยไหมถึงร้อยป่ะ
ร้อยอยู่แล้ว
เกิน
มันเป็นร้อย แลกทีมกันไหมล่ะ
ถ้า50ไม่ผมเอาไปเลยพี่
นี
จ่ายตังค์เลย่อ่ะ
เดี๋ยวละกูต้องไปศึกษาใหม่ละภาษาหรือกูผิดวะ พี่บุญบอกรับครับอะไรพี่บุญอันนี้พี่บุญเอามา 8,000 ผมให้3 ลายเซ็นเลยพี่บุญ
สวยอ่ะ
เนาะ
ผมมาผมว่า
ไม่แล้วพี่ดูแม่งเซ็นแบบเซ็นเต็มเซ็นดีอ่ะ
อะไร
ซึ่งลายเซ็นอย่างเงี้ยนะแม่งเต็มน้อยนะพี่
ใช่
พี่บุญผมไม่ขายมันดีต่อใจผมครับพี่บุญครับ
นั่นซีแมนก็สวย
มันสวยดีต่อใจผมครับ
เสื้อเป็น JVC สมัยก่อน
ของผมครบเซต
คลาสสิกไง
ผมครบเซตคลับเลเจนด์แล้วพี่บุญเดี๋ยวผมไปหาอองลีมา
สวย
นี่ก็สวยอ่ะ
action มันสวย
แต่ทำไมอันนี้มันถึงสีอย่างเงี้ยอ๋อเหมือนที่พี่ติบอกมันผลิตตามไอ้นี่
ทำไมมันไม่เป็นพวก เชฟเชนโก้เชฟเชนโก้
มันผลิตตามสีทีม
มันผิดตามสีทีมใช่ครับ
อย่างนี้ที่สีเขียวก็เลยดูแปลกๆพอเป็นสีแดงก็สวย
ใช่ สีแดงพอสีแดงมันจะสวยกว่าเพราะมันตัดกับสีอื่น
นี่นะพี่
ไม่รู้อ่ะ
พวกนี้ขายได้อยู่
ทั้งเบรกและฟอร์ดสองใบสุดยอดจริงเลย
หลงจูกูอีกแล้ว
และฟอร์ดสปอร์ตเท่าไหร่5,000นะพี่
ประมาณนั้นนะส่วนใหญ่ที่ขายกันนะ เดี๋ยวนี้มันเถียงกลับนะเว้ยกูเอาเลยเต็มที่โอ้ยนี่สมุนเยอะนะเว้ยหลงจูกูไม่มา รับฟังอะไรอย่างงี้นะ อาร์เซนอลเห็นไหมไม่มีใครเล่นอาร์เซนอล2เบรก3ลายเซ็นแล้วนะ
นี่ไม่เคสอาร์เซนอลเหรอวะ
เดี๋ยวมีมาอีกนะใครจะซื้อต่ออาร์เซนอลมาขายเลยราคา spot
ได้โอ๊ตมาลองไอ้นั่นด้วยปะล่ะ
ให้หมดเลยเบรกที่เราให้ทุกใบเนี่ยเหลือของดีมานะเตือนไว้ก่อน
เอาไงเติ้ล
เป็นหรือเปล่าแลกกับเชลซีไหมล่ะ
แลกทำดอยอะไรอย่างน้อยกูการันตีลายเซ็นแล้วผมยังไม่การันตีอะไรเลยกูจะแลกทำไมวะ
แล้วอีก3กล่องไม่เปิดน่าจะเจอ ตอนเลสซิเซนโก้ก็ได้
สมมุติ อ้าวทำไมนี่กลับหัวอุ้ย Color Blast ไม่ใช่ อะไรวะ คาบูม